พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ ทั้งหลาย ด้วยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เวียนมาบรรจบครบอีกครบรอบอีกวาระหนึ่ง และในวันนี้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารี และลูกเสือเนตรนารีทั้งหลายทั่วราชอาณาจักร ต่างน้อมรำลึก ถึงพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และต่างพร้อมใจกันถวายบังคม พระบรมราชานุสรณ์ และถวายราชสดุดีแด่พระองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้น ในขณะที่เหตุการณ์บ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ล่อแหลมอันตราย ประเทศทางตะวันตกหลายประเทศเฝ้ามอง ประเทศไทยด้วยสายตาที่ปรารถนาจะเข้ามาครอบครองขณะนั้นประเทศไทยยังไม่มีกำลังพลทหารที่เพียงพอ แก่การรักษาเอกราช หากไม่ได้แก้ไขสถานการณ์อาจสูญเสีย สิ่งที่เราหวงแหนคือผืนแผ่นดินไทย พระองค์ทรงมองเห็นการไกล จึงทรงเร่งปลุกใจคนไทยทั้งชาติให้สำนึกในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงสถาปนา การลูกเสือไทยขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าร้อย พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จึงเป็นที่ทราบกันดีว่าพระองค์เป็น องค์พระบิดาแห่งลูกเสือไทย พระองค์ทรงก่อตั้ง ลูกเสือไทยขึ้นโดยมีพระราชประสงค์เพื่ออบรมจิตใจเยาวชนให้กล้าหาญอดทนเข้มแข็ง สมเป็นลูกผู้ชายและให้รู้จักบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่น และส่วนรวม ในยามที่บ้านเมืองคับขัน ลูกเสืออาจทำหน้าที่ช่วยเหลือหรือปฏิบัติการป้องกันประเทศชาติอันเป็นที่รักของเราได้ปัจจุบันได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าลูกเสือมีคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ชาติบ้านเมือง ซึ่งเราต่าง ซึ่งเราพบเห็นกันอยู่เสมอว่าลูกเสือได้ออกบำเพ็ญประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ นับว่าลูกเสือทั้งหลายได้เจริญตามเบื้องพระยุคลบาท ในการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมและประเทศชาติ ในโอกาสที่ได้มาพบกันที่ตรงหน้าพระหัตถ์หน้าพระพักตร์พระบรมราชานุสรณ์ ของพระองค์ในวันนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึง ซึ่งผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย นับเป็นว่านับเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมอันแท้จริง จึงให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ จึงให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและลูกเสือเนตรนารีทั้งหลายพร้อมใจกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ที่มีต่อพวกเรา และพสกนิกรทุกคน จงตั้งจิต ปณิธานอันแน่วแน่ เพื่อตอบสนองพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ด้วยการประพฤติตนเป็นพลเมืองที่ดี เป็นกำลังอันสำคัญของประเทศชาติ สมดังพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านต่อไป ข้าแต่ดวงวิญญาณ อันทรงสิริสาวภาพประกอบด้วยพระเมตตาพระกรุณาพระปัญญาคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้เสด็จประทับอยู่ณสวงสวรรค์ชั้นใด ขอพระองค์ทรงพระกรุณาทราบว่าบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะยึดมั่น กตัญญูกตเวทิตาธรรมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อยู่เสมอและจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้กิจการลูกเสือ และประเทศชาติอันเป็นที่รักและหวงแหนของปวงชนชาวไทยได้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นตลอดกาลนาน
ถวายความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทาน ลูกเสือไทย ลูกเสือ ตรง